สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับ Infinix Hot 30 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่เรียกว่า คุ้มค่ากับค่าตัวสุดๆเลยนะครับ เป็นรุ่นต่อยอดของซีรีส์ Hot นะครับ จากค่ายของ Infinix นั่นเองนะครับ และต่อยอดมาในครั้งนี้ครับ ก็แน่นอนว่าเป็นรุ่นที่คุ้มค่าสุดๆ และก็เน้นไปทางเล่นเกมนั่นเองจะเห็นว่าจากกล่องนะครับที่มีเป็น Limited Edition นี่ คือ feat กับจับมือกับ Free Fire นะครับ มีหลายอย่างเลยที่อยู่ในเครื่องนะครับ ที่แกะมาแล้ว โอ้โห จะเห็นว่าเขาตั้งใจทำจริงๆนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาแกะกล่องกันก่อนเลยนะครับ อ่ะ มาดูกล่องกันก่อนเลย Hot 30 นะครับ Infinix จะเห็นว่าตัวนี้หยิบกล่องขึ้นมา Infinix แล้วก็มี slash Free Fire จะเห็นว่าต่างๆนี่เป็นตัว Free Fire เลยนะครับ เห็นว่า Booyah Now รุ่นพร้อมนะครับ กล่องด้านหลังไม่ได้มีอะไรมีรายละเอียด มาตรฐานต่างๆ ครบเราได้มาตัวกล่อง กล่องด้านในครับก็คือแกะมาเป็นแบบนี้จริงๆก็จะเป็นตัว cover นะครับของกล่อง แล้วก็ตัวกล่องจริงก็คือเป็นธีมสีเขียวนะครับผมก็เป็นแบรนด์ของ Infinix นั่นเองHot 30 นะครับ ด้านในก็จะบอกว่าใช้อะไรCPU เขาใช้ Helio นะครับ G88 ครับเป็น Octa Core Gaming Engine แน่นอนว่าตัว G นะครับซีรีส์ทั้งหลายนะครับของ MediaTek ก็เน้นการเล่นเกมแล้วในราคาที่ประหยัดอีกต่างหากนะครับต้องบอกว่าคุ้มค่า4นะครับ แล้วก็จะมีตัวสเปคนะครับที่เขาแปะมาที่หลังกล่องนะครับเห็นว่านอกจาก CPU แล้วยังมีเรื่องของตัวหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 6.78 นิ้วเลยทีเดียวผมบอกว่าใหญ่มากเลยครับ รวมถึงเป็นด้านหน้าเนี่ยเป็นกล้องด้านหน้าแบบรูเจาะลงไปด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงความละเอียดนะครับ หน้าจออยู่ที่ 90 เฮิร์ตซ์ครับ ความถี่ขอโทษที ความละเอียดอยู่ที่ Full HD นะครับ 1080p แล้วก็ความถี่เนี่ยอยู่ที่ 90 เฮิร์ตซ์เลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นรุ่นราคาประหยัดที่มีเน้นประสบการณ์ทางด้านการเล่นเกมอย่างชัดเจนเลยนะครับผม ไม่ได้ตัดอะไรออกไปเลยนอกจากนั้นยังมีฟีเจอร์เรื่องของการชาร์จไวด้วย 33 วัตต์ในราคาระดับนี้ส่วนใหญ่ จริงๆก็ต้องบอกว่าหลังๆเนี่ยก็เห็น 33 วัตต์เยอะแล้วนะครับในราคาระดับนี้ซึ่งตัว Hot 30 เองเนี่ยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าใช้ 33 วัตต์ไม่ใช่เป็น 18 วัตต์แบบทั่วไปแล้วนะครับผมกล้อง 50 ล้านพิกเซลนะครับ50 ล้านพิกเซล แล้วก็แรมเนี่ยสามารถอัพได้ถึง8ได้ถึง 16 กิกเลยทีเดียวก็คือเป็น8บวก8นะครับที่เป็น Virtual RAM 8นะครับมาพร้อมกับแรมปกติเนี่ย8กิกนะครับก็ต้องบอกว่าก็ถือว่าให้เยอะเลยนะให้เยอะเลยทีเดียวนะครับปกติในรุ่นทั่วไประดับนี้ก็ราคาระดับนี้ จะได้แรมน้อยกว่านี้เอาง่ายๆ แล้วก็จะมีเรื่องของ อันนี้ Slim Light Design แน่นอนว่าดีไซน์ตัวเครื่องก็จะดูบางเบาแล้วก็โฉบเฉี่ยวนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแกะกล่อง กันนิดนึง แล้วก็ใช้เวลา ดูไล่เรียงสเปคกันหน่อยนะครับอ้าวเครื่อง เราออกไปแล้วดูแกะกล่องแล้วกันเครื่องจริงอยู่นี่ครับ ปึ้ง ขออนุญาตตัวกล่องนะครับก็จะให้คู่มืออะไรต่างๆมานะครับ มีไหมล่ะ ก็มีคู่มืออะไรพวกนี้นะครับอยู่ตรงนี้ instruction ต่างๆแล้วก็แน่นอนว่าเป็นที่ชาร์จยังให้มานะครับชาร์จแบบเร็ว33 วัตต์นะครับพร้อมกับสายชาร์จนะครับ แล้วก็ให้ตัวเคสมาด้วยจริงแล้ว ให้เคสมาอันนี้อยู่นี่ เคสก็ดูสวยงามออกแบบมาได้แบบ โบย่ามากเลยนะครับ เป็นสไตล์ของ Free Fire นั่นเองนะครับผมสำหรับ Free Fire ตัวเครื่องครับ ดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับจะเห็นว่า นี่ไง บอบบางแล้วก็เครื่องบางแล้วก็เป็น มีโค้งมนอยู่ตรงขอบนะครับผมลักษณะของตัวเครื่อง สวยงามเลยทีเดียว มาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่าเราแกะกล่องกันไปแล้วเนาะ กล่องไปคราวนี้ตัว เครื่องนะครับ Infinix Hot 30 เห็นว่าในการดีไซน์เนี่ยด้วยวัสดุต่างๆก็มีการ ต้องบอกว่าก็แตกต่างจากรุ่นที่แล้วพอสมควรซีรีส์ที่แล้วเหมือนกันครับที่เป็น 20 นะแล้วก็ ดูอัปเกรดมากเลยในราคาระดับนี้นะครับทั้งวัสดุ น้ำหนักการจับต่างๆนะครับ ดูดีเลยทีเดียวแล้วก็สีสันนะครับจริงๆมีสีให้เลือกอยู่หลายสีเหมือนกันแต่ตอนนี้ที่ได้มาเป็น สี ขาวเนาะขาวมุกจะเห็นว่า เป็นลักษณะประมาณนี้จะเห็นว่าก็จะเล่นกับสะท้อนแสงอยู่นะครับแสงมันก็จะสะท้อนอยู่ ก็จะดูสวยงามแล้วก็จะเห็นว่าแสงที่สะท้อนเนี่ยก็คือทำเป็นลายเหมือนกับ ลักษณะประมาณนี้คือเป็นลายของ Free Fire นั่นเองนะครับก็คือธีมให้ล้อกันนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีใส่ใจได้ดีนะครับ ถ้าดูด้านในตัวเครื่องครับจากสเปคตะกี้ที่ไล่เรียงไปแล้ว อ๋ออย่างหนึ่งอันนี้มีสแกนลายนิ้วมือด้านข้างด้วยนะครับ อันนี้ใช้งานง่ายเห็นว่าพอเปิดมาปุ๊บจริงๆมีสแกนหน้าแต่ผมไม่ได้นี่ไว้ สแกนลายนิ้วมือเปิดปุ๊บใช้งานได้ปั๊บนะครับ แล้วก็เห็นว่าธีมนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ก็คือ X Free Fire ธีมที่เปิดมาปุ๊บ จะเห็นเลยว่าเป็นของ Free Fire รวมถึงตัวไอคอนต่างๆด้วยนะครับ เราก็จะเห็นได้ feeling ของเรียกว่าการเล่นเกมแฟนๆที่ชอบ Free Fire โดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้เป็น Exclusive ของทาง Infinix เลยดูสวยงามมากนะครับ การใช้งานก็ลื่นไหลดีนะครับ แล้วก็หน้าจอที่ 90 Hz ก็ถือว่าทำให้เรามีประสบการณ์การใช้งานที่ดีเลยทีเดียวนะครับผมด้วยราคาระดับนี้นี่ยังประทับใจเนี่ยยังชอบปกติธีมก็คือมันจะเป็น Android ทั่วไปเนาะอันนี้เอา UI ที่มาใส่เนี่ยก็ถือว่าโอเค แต่ด้านใน setting ไม่มีนะไม่เป็นไร แต่ setting ก็คือมันจะเป็น standard แหละ UI มันจะครอบเฉพาะด้านในนะครับ ก็มีเรื่องของการนอกจากหน้าจอแล้วนะครับ ที่มีความลื่นไหลต่างๆ ตัวสเปคเองนะครับที่เป็น G88 นะครับ ก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับทำงานรองรับการเล่นเกมนะครับ รวมถึงแรมที่ให้มาเนี่ยก็คือ8 กิกยังสามารถที่จะเพิ่มได้อีก8 กิกเลยทีเดียวก็รวมเป็น 16 กิกก็คือทำงานทุกอย่างเนี่ยก็คือลื่นอยู่แล้ว รวมถึงการเล่นเกมเนี่ยสบายเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เราดูสเปคกันนิดนึงยืนยันตัวสเปคเนาะก็จะเป็น Infinix ตึกตึกตึกมีตัว SoC นะครับ SoC เป็น Helio System Screen ต่างๆนะครับ เป็น Full HD แล้วก็ RAM นะครับอย่างที่เห็นให้มา8 กิกผมว่าก็เยอะแล้วนะ ผมว่าโอเคแล้ว กล้อง 50 ล้านนะ แบตเตอรี่ก็คือชาร์จ 33 วัตต์แล้วก็ได้มา 5,000 มิลลิแอมก็คือจัดเต็มก็คือไม่ต้องกลัวเลยครับ แล้วก็รวมถึงตัวUSB ก็อัปเดตเป็น Type C เรียบร้อยแล้วดังนั้นก็คือสบาย อีกอย่างหนึ่งคือลำโพงก็เสียงดังฟังชัด แล้วก็รวมถึงมาดูที่ตรงนี้แล้วก็จะเป็นเรื่องของช่องเสียบหูฟังยังมีอยู่นะดีด้วยนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แถมหูฟังมาให้ แต่ว่าจริงๆหูฟังสมัยนี้ก็บางคนอาจจะใช้ขนาดบลูทูธอย่างนี้ก็ไม่แพงแล้วนะครับ สามารถใช้บลูทูธได้หรือว่าหากมีหูฟังที่เป็นมีสายอยู่ก็สามารถเสียบได้นะ อันนี้ถือว่าออกแบบมาให้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็อันนี้สแกนลายนิ้วมือด้านข้างเห็นว่าก็คือทำให้รู้สึกว่าสัมผัสโค้งลงไปแล้วก็สามารถที่ใช้มือกดได้ครับ มือกดปิดเปิดเครื่องรวมถึงจะสแกนลายนิ้วมือได้เพื่อเปิดเครื่องนะครับ สบายๆปุ่มปิดเปิดเครื่องซิมสามารถใส่ได้2ซิมนะครับ แล้วก็รองรับ 4G นะ ก็ถือว่าโอเคแล้วใน 4G ในปัจจุบันนะครับครับผม กล้องครับเห็นว่าการดีไซน์ตัวกล้องกล้องจะเป็นความละเอียดที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวหลักก็ยังคงเรียกว่า ถ่ายภาพได้ตามการใช้งานทั่วไปเลยนะครับ อาจจะไม่ได้มี สิ่งหนึ่งที่อาจจะยังขาดไปในเรื่องรุ่นเล็กของทาง Infinix ก็คือนิดเดียวเองก็คือตัว Wide Mode นะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้มีใครที่อยากได้ Wide Angle เนี่ยอาจจะต้องเดินถอยไปนะครับ อันนี้ก็นิดเดียวเองแต่ที่เหลือก็คือใช้งานได้ตามปกติเลยตามสบายเลยครับ ถ่ายภาพในที่มืดก็โอเค แต่ว่าอาจจะต้องเรียกว่า ยืนนิ่งๆนิดนึงนะครับ ภาพที่ได้ออกมามันจะได้ไม่สั่นไหวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัว กล้องนะครับ โอเค ในภาพรวมผมว่า ทั้งการทำงานต่างๆนะครับ เอาแค่ถ่ายไปถ่ายมาก็ถือว่าลื่นไหลดี แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ลื่นปื้นนะ เพราะว่า UI ที่เขาเซตมาเนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะ เขาเรียกว่าเป็น smooth ไปกับ ตาที่เราเห็นด้วยนะครับผม ประมาณนี้ มันจะไม่ไปถ่ายมันจะประมาณนี้นะครับFacebook ลองถ่ายดูก็ได้ครับ เห็นว่าถ้าเป็น Facebook มันอาจจะมีจังหวะรอโหลดหน่อยนึงนะครับ ก็จะมีบ้างปึ๊บ ถ่ายไป 90 เฮิรตซ์นะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ ก็ถือว่า ทำได้ดีนะครับ ในราคาระดับไม่เกิน 5,000 บาทนั่นเองนะครับผม โอเค มาดูเรื่องของภาพถ่ายกันนิดนึง เราไปถ่ายภาพมาเนาะ แล้วก็เราปึ๊บ ไปที่นี่อ๋ออันนี้แหละ ที่ชอบเลยก็คือ เขา จับมือกับ Free Fire แล้ว นอกจาก จะทำให้ประสิทธิภาพในการเล่นเกมในเครื่องรุ่นนี้ทำได้ดีแล้วนะครับ ยังมีเรื่องของการนำ AR มาใช้งานจริงตัว Infinix เนี่ยมีซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวกับ AR นะครับในการสแกนใบหน้าของเรา แล้วก็สามารถแทนด้วยพวก emoticon ต่างๆนะครับเขามีจัดให้แต่สำหรับรุ่นนี้นะครับ Hot 30 มีการจัดใบหน้าให้ลักษณะนี้เลย ก็คือสามารถที่จะเอาใบหน้าของเกม Free Fire มาเนี่ยตัวละครครับอย่างที่เห็นด้านหน้า เอามาอยู่ใน เป็นแทนใบหน้าเราแล้วมาเล่นได้นะครับ เป็นวิดีโอก็ได้นะครับ อันนี้ถือว่า สนุกอะเล่นสนุกได้เป็นผู้หญิงก็ได้อันนี้นี่ สนุกสนุก ถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้นะ เอาจริงๆแล้ว หมดยัง เป็นวิดีโอนะครับ อันนี้ ไม่ได้เปิดเสียงเลย
บน Infinix Hot 30 มี AR
มี AR นี่ ส่วนภาพถ่ายนะครับ ก็ถือว่าให้ความละเอียด 50 ล้านนี่คือให้ความละเอียดได้ดีเลยนะ อันนี้ตัวมันเล็กตัวมันเล็กมาก อันนี้ใช้ 2 อันนี้ใช้ 1 เท่านะครับ ก็จะเห็นว่าสามารถซูมได้ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ถ้าสายอันนี้ถ่ายในร่มเนาะ ถ้าถ่ายในที่แสง เยอะๆเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับ อันนี้ในถ่ายในที่มืด ลองดูนะครับ ในที่มืดก็คือ ตอนที่อันนี้อยู่ในแม่น้ำเลย ถ้าดูภาพรวมดูตรงด้าน ตึ๊ด ไม่หมุนแฮะยังไม่ได้เปิดหมุนไม่เป็นไรถ้าเราอาจจะยังไม่ได้เปิดหมุน ก็ดูจากความละเอียดครับ50 ล้านเนี่ยก็คือถือว่าซูมได้ค่อนข้าง เยอะเลยทีเดียวแล้วก็ชัดเจนด้วยนะครับ สีน้ำประกายน้ำ อันนี้ถ่ายในที่มืด ก็ยังทำได้ดีเนาะ ลักษณะประมาณนี้ ถ่ายกล้องหน้าอย่างเงี้ยครับก็ มีโหมด Beauty อยู่นะครับแล้วก็เก็บ ภาพได้โอเค โอเคครับ หลักๆก็น่าจะประมาณนี้ส่วนกล้องจริงๆแล้วฟีเจอร์กล้องเนี่ย อันนี้เป็น AR เนาะ พูดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เลยโอเค ส่วนกล้องด้าน อันนี้จับภาพจากใบหน้ามีกล้องด้านหลังด้านหน้าได้หมดครับ AR สามารถที่จะเลือกตัวธีมได้เนาะโอเค ส่วนตัวกล้องอื่นก็คือจะมี AI Cam อันนี้น่าจะเป็นปกติอยู่แล้วนะครับที่ใช้งานกันก็จะมีเรื่องของวิดีโอมีเรื่องของโหมดภาพยนตร์ด้วยอันนี้ก็สามารถที่จะถ่ายเป็นโหมดภาพยนตร์ต่างๆเป็นตัวช่วยเรานะครับ โหมด Beauty รูปบุคคลนะครับประสิทธิภาพในที่มืดนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวโหมดต่างๆที่มีให้นะครับถือว่าตัวกล้องเนี่ยก็คือ support การใช้งานของเราได้ค่อนข้างครบและครอบคลุมเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ คือจริงๆแล้ว การที่จ่ายในราคาระดับนี้ก็ถือว่า Hot 30 เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งเรื่องของหน้าจอเนาะที่มี refresh rate 90 Hz แล้วก็หน้าจอใหญ่ด้วย 6.78 นิ้วนะครับเป็น Full HD เรื่องของ แบตเตอรี่เนี่ยคืออาจจะไม่ทดสอบให้ดูแต่ต้องบอกว่าเล่นไปครึ่งชั่วโมงเนี่ยลด 10% ได้มั้งไม่ถึง 10% ครึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้าคือลดน้อยมากต้องบอกว่าลดน้อยมากไม่ถึง 10% หรอกแต่ว่าลด คือน้อยแล้วก็ใช้งานพวกนี้ใช้งานต่างๆไปถ่ายรูปไปอะไรเงี้ยทั้งวันอันเนี้ยตั้งแต่ตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวดูแบตนะครับน่าจะประมาณ 30% 29% คือใช้งานมาตั้งแต่หลายวันแล้วแล้วก็ไปถ่ายรูปออกไปเล่นเกมทดสอบบ้างถ่ายรูปบ้างเล่นเฟซบ้าง ก็ 2 วันยังไม่ได้ชาร์จก็ยังยาวๆอยู่นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับร่วมแล้วก็เล่นอยู่บนตัว 4G เนาะแพลตฟอร์มแล้วก็จริงๆอยู่บ้านก็อาจจะใช้ Wi-Fi ก็ทดสอบกันไปก็ถือว่าได้อยู่ สแกนเข้านะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ก็มีสแกนลายนิ้วมือที่อยู่ด้านข้างอันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายอันนี้อันนึงนะครับ อีกอันนึงคือเรื่องของCPU ที่เป็น G88 จริงจริงๆ เขาอัปเกรดมาจากตัว Hot 20 เนาะ20 ตัวคราวที่แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ใช้ตัวเขาเรียกว่า ไม่ได้ใช้ตัว G เท่าไหร่นะ G 85ใช้ G85 จะไม่ได้ใช้ G เรียกแต่ว่าเป็นซีรีส์เดียวกันเนาะแต่ว่าเป็นซีรีส์ที่อัปเกรดขึ้นมาจาก 85 มันเป็น 88 แต่ว่าบางคนอาจจะไปดูเรื่องของตัวรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็นซีรีส์ S ก็เรียกว่าอะไรตัว S ขึ้นมาเนี่ย อันนี้ไม่มีแล้วจากรุ่นที่แล้วอย่าง 20S อย่างเงี้ยครับ ตัวนั้นจะเป็นอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอัปเกรด CPU ขึ้นไปหน่อยนึง แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้ก็คือจะเป็น Hot 30 Series เนาะที่ไม่มี S ดังนั้นคือจะเป็นการอัปเกรดจากตัว Hot 20 ขึ้นมาเป็น Hot 30 ดังนั้นก็คือ CPU ถือว่าอัปเกรดขึ้นมาให้แล้วล่ะ เอาแต่ผมนะเอาจริงๆแล้วอ่ะ ก็โอเคแล้ว เพราะว่าลองทดสอบเล่นตัวFree Fire ก็ลื่นดีนะครับ ไม่ได้มีติดอะไรแล้วก็แต่จริงก็เล่นไม่เก่งหรอกก็เล่นเป็นแบบ novice นะครับ แล้วก็ ทดสอบดูก็smooth ดี ตอบโจทย์การเล่นเกมได้ดีอ่ะประมาณนี้ ก็วันนี้ก็คงมารีวิวแกะกล่องแล้วก็บอกเล่ากันประมาณนี้นะครับ กับที่พา ออกไป ทดสอบใช้งานแล้วก็ค่อนข้างประทับใจแล้วก็แบตอื่นแล้วจริงๆ ส่วนที่ ต้องบอกว่าทำได้ดีก็คือเรื่องของเขาทำธีมได้ดีเนาะกล่องจะเห็นว่าตัวกล่องนะครับที่เป็น exclusive เรื่องของดีไซน์ตัวเคสนะครับออกมานะครับรวมถึงดีไซน์เรื่อง UI ออกมารวมถึงตะกี้มีกล้องเนาะที่เป็น AR ทุกๆอย่างที่คือ ที่เขาทำออกมาเนี่ยก็คือค่อนข้างใส่ใจแล้วก็เรียกว่ามีการจับมือกับ Free Fire แล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็เหมาะกับ คนที่สนใจเรื่องของการเล่นเกมFree Fire โดยเฉพาะ Free Fire จริงๆเล่นเกมได้ทุกเกมเลยครับ ทุกเกมนี่คือตอบโจทย์ ROV เนี่ยผมเล่นประจำอยู่แล้ว ก็เล่นได้สบาย แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของตัว Free Fire เนี่ยก็เข้าแก๊ปเลยกับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เป็นเหมาะกับ starter ที่ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนรุ่นใหม่จากอัปเกรดรุ่น CPU รุ่นเดิมที่เป็นแบบ G Series 7 อะไรเงี้ย G6 อะไรที่แบบเก่าๆหน่อยที่เป็นเกมซีรีส์เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเป็นค่ายอื่นก็ได้นะ แต่ว่าอยากจะมาอัปเกรด Infinix Hot 30 เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่โอเคเลย รวมถึงตอนถ้าใครหากได้จองตอนที่เขา launch ตอนแรกนะ ราคาดีมากครับ แต่ตอนนี้คือราคาไม่ถึง 5,800นะครับ ก็คือ 4,799 บาท ตอนนี้คือสามารถหาซื้อได้แล้วก็มีโปรโมชั่นตาม online store นะครับ ก็ลอง ติดตามกันได้ แล้วก็เหลืออาจจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ ก็อาจจะคลิกที่ลิงก์ก็ได้นะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมไว้มา พบกันใหม่ในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ